สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนพหลโยธินนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการนำสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินบนถนนเส้นนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับตั้งแต่สถานี BTS เสนานิคม ผ่านโรงพยาบาลเปาโล ผ่านแยกเสนานิคม มาจนถึงด้านฝั่งตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธิน ตอนนี้ก็มีการนำสายสื่อสารลงไปหมดแล้วครับ เรียกได้ว่าดูสวยงามสบายตามากเลยนะ และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ บริเวณด้านหน้าของเมเจอร์รัชโยธิน ตอนนี้ก็ดูสวยงามมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ เพราะว่าไม่มีสายต่างๆอยู่ที่บริเวณด้านหน้าแล้วนะ ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพหลโยธิน ด้านหน้าก็คือสถานี BTS เสนานิคม ส่วนในฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นฝั่งเดียวกับกรมพัฒนาที่ดิน และเป็นจุดที่มีการรื้อถอนเสาแล้วก็สายต่างๆออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดแรกนะที่ผมมาถ่ายที่บริเวณนี้สำหรับบนถนนเส้นนี้นะครับผมเองก็มาถ่ายที่นี่เป็นครั้งที่ 4สำหรับครั้งแรกที่ผมมาถ่ายก็จะอยู่ตั้งแต่ด้านหน้าจุดนี้ครับที่สถานีเสนานิคมขึ้นไปถึงบริเวณแยกเกษตรตามเส้นสีฟ้านะครับส่วนครั้งที่ 2 ก็ตั้งแต่สถานีเสนานิคมลงมาถึงพหลโยธิน 37 ครับ ส่วนในครั้งที่ 3 ก็ตั้งแต่แยกรัชโยธินขึ้นมาถึงพหลโยธิน 35 ผ่านด้านหน้าของเมเจอร์รัชโยธินครับ และครั้งนี้นะครับครั้งที่ 4 เป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ตั้งแต่สถานีเสนานิคมมาถึงฝั่งตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธินครับ ยังไงเรามาชมบรรยากาศกันเลยครับ ด้านซ้ายมือด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลเปาโลเกษตรครับ ซึ่งตอนนี้ด้านหน้าก็มีการนำสายสื่อสารลงมาหมดแล้วนะ จะเหลือเพียงแค่สายไฟเพียงไม่กี่เส้นเท่านั้นเองครับ ส่วนสะพานด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกเสนานิคม ส่วนถ้าเลยจากสะพานข้ามแยกจุดนี้ไปก็จะพบกับสถานี BTS รัชโยธิน พบกับเมเจอร์รัชโยธิน ถัดไปก็จะเป็นแยกรัชโยธินครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือแยกเสนานิคม ถ้าเรามองไปก็จะเห็นว่ามีเสาแล้วก็สายไฟอยู่เท่านั้นครับ ในส่วนของสายสื่อสารที่รกรุงรังในจุดนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าจุดนี้เองถ้าเราเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของลาดพร้าววังหิน จุดนี้ก็จะเป็นซอยพหลโยธิน 32 ครับสำหรับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวในพื้นที่ถนนพหลโยธิน ตั้งแต่แยกเกษตรถึง 5 แยกลาดพร้าว มีระยะทางอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตร โดยจะมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี 2566 ปลายปีนี้ครับ สำหรับพื้นที่ถนนพหลโยธิน MEA ได้เคยดำเนินโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินสำเร็จแล้วเป็นระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร ตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึง 5 แยกลาดพร้าว และในครั้งนี้ได้ดำเนินงานรื้อถอนเสาไฟฟ้าเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่บริเวณแยกเกษตรถึง 5 แยกลาดพร้าว ระยะทางรวมประมาณ 3.5 กิโลเมตร เพื่อเตรียมรองรับความต้องการการใช้กระแสไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น และเสริมสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามยิ่งขึ้น เท่าที่ผมดูนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเสาและสายไฟฟ้ายังอยู่นะในจุดนี้ แต่พอไม่มีสายสื่อสารที่รกรุงรัง ผมว่าก็ดูดีแล้วก็ดูโล่งมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะ บริเวณทางเท้าริมถนนพหลโยธินในจุดนี้ก็มีส่วนที่ชำรุดหลายจุดเลยครับ ไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หลังจากที่มีการรื้อถอนเสาออกไปแล้ว บริเวณในส่วนของทางเท้าก็จะมีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เอาไว้เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกัน ตอนนี้เรามาติดตามในส่วนของการรื้อถอนเสาแล้วก็สายต่างๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยด้านหน้าของซอยพหลโยธิน 35 ยังไงตอนนี้เราขึ้นมาชมมุมมองจากด้านบนของสกายวอล์กกันดูบ้างครับ สำหรับในด้านภาพรวมความคืบหน้าโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน มีระยะทางดำเนินโครงการทั้งสิ้น 236.1 กิโลเมตร มีเป้าหมายก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี 2570 โดยขณะนี้สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จรวมอยู่ที่ 62 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญในถนนสายต่างๆ เช่น ถนนสีลม ถนนสุขุมวิท ถนนพหลโยธิน ถนนพญาไท ถนนพระราม 1 ถนนราชดำริ ถนนราชวิถี ถนนราชปรารภ ถนนศรีอยุธยา ถนนสวรรคโลก ถนนสาธุประดิษฐ์ และถนนสว่างอารมณ์เป็นต้นครับ โดยในขณะเดียวกันมีโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ที่ 174.1 กิโลเมตร เช่น โครงการพระราม 3 โครงการรัชดาภิเษก และโครงการตามแนวของรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ โดยภายในปี 2566 ทาง MEA คาดว่าภายในสิ้นปีจะมีระยะทางที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มขึ้นอีก 29.2 กิโลเมตร ทำให้มีระยะทางสายใต้ดินสะสมรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 91.2 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงด้านข้างของเมเจอร์รัชโยธินแล้วครับ ด้านหน้าจุดนี้ครั้งก่อนที่ผมมาถ่ายก็จะพบกับสายไฟอยู่บ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกนำออกไปหมดแล้วครับ จะเหลือเพียงแค่ภายในซอยเท่านั้นนะ เท่าที่ผมดูนะครับด้านหน้าของตัวเมเจอร์ในจุดนี้ก็จะเหลือเสาเพียงแค่2ต้นเท่านั้นครับจะอยู่ด้านข้างของสกายวอล์กทางเข้าไปในห้างนะแต่ในส่วนของทางเท้าทางด้านหน้าจุดนี้ก็มีการนำเสาออกไปหมดนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเดิมของเสาที่ปักอยู่บริเวณด้านหน้าครับ ดูจากมุมนี้ก็ดูสวยงามมากเลยครับ หลังจากที่ไม่มีเสาและสายต่างๆ มาบดบังภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้า ส่วนตัวผมคิดว่าบ้านเรานะครับ ถ้ามีการจัดการในส่วนของสายสื่อสารบวกกับทำทางเท้าดีๆนะ ผมว่าบ้านเราจะดูสวยงามมากกว่านี้หลายเท่าเลยครับ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับ เอาไว้ถ้าจุดไหนมีความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกันครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ